สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนนะครับผม Cryptueng ครับผมก็ TP กันไปนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทองหรือว่า Bitcoin นะครับแต่ว่าวันนี้มันศุกร์นะครับเพื่อนๆผมก็เลย คิดว่า ต้องพักสมองประมาณอีก2วันนะครับ ก็เพราะว่าตลาดมันปิดเนาะครับ วันเสาร์อาทิตย์ตลาดจะปิดแล้วก็ มองว่าเสาร์อาทิตย์นี่จะทำอะไรผมอาจจะนะครับพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเหรียญ altcoin ต่างๆนะครับ altcoin ก็คือเหรียญทางเลือกอื่นนะครับอาจจะย่อมาจาก alternative หรือเปล่านะครับ ก็ เหมือนว่าเมื่อวานนะครับ Ethereum จะร่วงนะครับ ตรงจังหวะนี้นะครับตรงจังหวะนี้นะครับผม ก็ เหมือนว่ายังไม่กลับมาเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับร่วงปุ๊บแล้วก็ ยืนมาได้ก็ร่วงต่อนะครับผม ความจริงมันไม่ได้เหมือน BTC 100% หรอกครับเพื่อนๆนะครับ แต่มันจะ ผมมองว่ามันเหวี่ยงกว่า BTC ด้วยซ้ำนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ BTC ใน1ชั่วโมงนะครับผมก็ตี เป็นอย่างนี้นะครับก็เป็นตรงนี้เป็นขา A B C D E ก็ ทำแพทเทิร์นสามเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆซึ่ง ส่วนใหญ่นะครับการเบรกออกนะมักจะเบรกออก สำหรับเราคุยสำหรับแพทเทิร์นสามเหลี่ยมก่อนเนาะ ว่าถ้าสมมุติสามเหลี่ยมนะครับ triangle เนี่ย มันเป็นการพักตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเบรกออกนะครับเพื่อนๆมันส่วนใหญ่มันจะเป็นทิศทางที่มันมาตั้งแต่แรกนะครับอย่างตรงเนี้ยถ้าเรามองแบบนี้นะครับคือมันร่วงลงมาแต่แรกแล้วมันพักตัวนะ แล้วก็มีสิทธิ์ด้วยนะครับที่จะร่วงลงมาข้างล่างนี้นะครับ นะครับ แต่มันก็ไม่มีใครทราบหรอกครับ ว่ามันจะต้อง 100% งั้น ก็รอกดเซลล์เลยเนาะ <laughs> แต่ทีนี้นะครับ เพื่อนๆถามมาว่าตรงเนี้ยมันสรุปมันจะไปขึ้นหรือมันจะลงมันทำอะไรอยู่ตอนนี้ผมก็เลยแคปรูปนี้ให้ดูว่าตอนเนี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้น E นะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยถามว่ามันหลุดไหมนะครับความจริงแพทเทิร์นสามเหลี่ยมนะครับมันมีหลุดแบบหลอกๆได้ด้วยนะเพื่อนๆนะ มันอาจจะฉลับ มาปิดได้ เกินเส้นนอกแล้วมันก็ กลับเข้าเวเดิมของมันแบบนี้ก็ได้นะครับ คือมันไม่มันถึงผมถึงบอกว่ามันไม่ตายตัวนะคือแบบถ้าเราเรียนเนาะ เราเรียนมามันจะต้องเป๊ะๆข้างในเนาะ แต่ชีวิตจริงหรือว่ากราฟจริงเนี่ย มันอาจจะถลายออกด้านข้างแล้วกลับเข้ามาเวเดิม อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับผมก็เพิ่งเห็นตอนเนี้ยนะครับผมว่ามันก็ ความจริงมันหลุดแต่ว่ามันกลับเข้ามาได้นะกลับเข้ามาปิดได้เอาจริงๆถ้าพฤติกรรมจริงๆเขาจะเน้นตอนปิดนะครับผม แท่งปิดมากกว่านะเพื่อนๆนะ ก็ผมก็เลยให้วันนี้ผมก็เลยให้ รอ buy ตรงนี้นะครับผมซึ่งก็ได้ไม้ด้วยนะครับผมทำไมถามว่าทำไมต้องรอ buy นะหนึ่งก็คือรู้ทิศทางนะครับคือตอนเนี้ย D อ่ะมันมาอยู่ตรงเนี้ย มันต้องทำ E อย่างน้อยๆเนี่ยเรา ยังจะไม่ sell นะครับเรายังจะไม่ sell ประกอบอีกตรงนี้ 28805เนี่ยเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับ ซึ่ง ถ้าดูแบบนี้เนี่ยมันเป็นจุดตรงนี้นะครับ ก็ นะครับผ่านมาหลายจุดนะครับผมสำหรับ BTC นะอันนี้พามาขยี้ดู BTC เฉยๆนะครับก็ไม่ได้คุยนานเลยเนาะ สำหรับ ใครลงทุนระยะยาวเนี่ยผมก็ไม่เป็นห่วงนะครับผมซึ่งตอนเนี้ยถ้ามันไซด์เวย์เนี่ย ผมอาจจะช่วงนี้ผมอาจจะกลับมาโฟกัสตรงการเป็น day trade ด้วยนะครับผมเหมือนเอาวิชาเรามาลองวิชาของเราเองนั่นแหละครับ คือตอนเนี้ยถ้ามัน มีสิทธิ์ไหมที่จะขึ้นไป E ก็นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าให้สังเกตพฤติกรรมจริงๆมันต้องชนะหัวนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งมันอาจจะบ่งบอกได้ว่า ถึงตรงนี้นะมันมีสิทธิ์ที่จะ ขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ๋อตัวนี้ผมตามหาตัวนี้อยู่นะครับ ก็ลบไป1อันนะครับ ตรงนี้เป็นตม.นะครับเพื่อนๆวันนี้เราคุยกันสบายๆช้าๆเนาะ ความจริงมันจะต้อง เป็นตม.ที่ส่งลงมาทำ โลล่าสุดนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้แหละ เอาตรงนี้เลยนะครับ ดูให้ตรงนี้ให้ได้ก่อนว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเส้นนี้เป็นสีขาวก็ได้ เดี๋ยวนะครับ สีมันงงๆเนาะเอาเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ สีมันคล้ายกันนะครับซึ่งตรงนี้หาก อันนี้เดี๋ยว ทิศทางมันรอเอาแบบจางๆแล้วกันเนาะ ครับ ตรงนี้ให้สังเกตตัวนี้ก่อนนะครับ ว่ามันจะทำลายอะไรได้ไหม เนาะ อันนี้ดูในชั่วโมงนะครับซึ่ง A B ครับอาจจะขึ้น C ไปข้างบนได้เลยนะครับ ซึ่งการจะทำ C นะครับ มันจะต้องชนะจุดตรงนี้แหละ 29,682 นะครับผม ก็ถ้ากลมๆก็ 29,000 ไม่มันกลมไม่ได้อันนี้มันจะเป็นจุดหน้าด่านที่ว่าเราจะ ทราบได้ว่าตรงเนี้ยมันขึ้น C ไปแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าให้ผมตีนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ A ก็ทำพฤติกรรมไม่ได้อะไรไม่ได้ค่าอะไรไม่ได้เลยเนาะ ก็เลยลงมาใหม่นะครับ ซึ่งผมก็มองว่า ถ้ามันทำพฤติกรรมไม่ได้หัวเนี้ยมันต้องลงมานะครับผมซึ่งผมก็พิจารณาว่าให้ sell ตรงนี้เนี่ยความจริงมันไม่มี demand อะไรเลยนะก็คือเป็น ใช้โซนแค่ QM นะครับ QM ก็คือ ใช้ Fibo ในการช่วยตีนะครับผม นะครับจุดล่างสุดนะครับ จุดล่างสุดตรงนี้นะครับ ที่ผมตีไว้ให้รอระบายขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวนะ มีไหนเนี่ย <laughs> โอเคตรงนี้สูงสุดนะครับแล้วก็จะมารอตีนะครับถ้าเป็นสาย spot ที่ผมชอบคุยชอบพูดก็คือ เป็นโซนราคาดีนะครับอยู่ในช่วง 61.8 นะครับถึง 78.6 นะครับปลายไส้ตรงนี้ออเดอร์ได้เลยนะครับผมส่วน จริงๆถ้าเรา เป็น Day Trade เนาะ ส่วน SL นะครับ ขยับลงมาใต้โซนนิดหน่อยก็โอแล้วนะครับส่วนวันนี้ผมให้เกินสวิงตรงนี้เลยนะครับผมเพราะว่าผมมองแล้วว่าตอนนี้ถ้าเราดูพฤติกรรมมันก็เฉลยอยู่นิดหน่อยนะครับว่า ตรงนี้มันเหมือนมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่ามันจะร่วงลงมาประมาณ 28,000 เนาะแต่ตอนนี้ มันเหลือแต่ไส้ให้นะครับผมก็มองว่า ดูดีอยู่เนาะมีแรงซื้อกลับเข้าไปอยู่แต่ก็นะแค่ระยะสั้นนั้นเพื่อนถ้ามองยาวๆเนาะ ยาวๆเนี่ยมีสิทธิ์จะจบ E ตรงนี้นะครับ มันจะจบ E ก็เดี๋ยวรอทะลุ A ขึ้นไปแล้วก็ทำ C ขึ้นไปก่อนแต่ ตรงนี้ต้องอิงตรงนี้ให้ได้ก่อนว่า ทำลายได้ไหมนะครับถ้าทำลายไม่ได้เนี่ย มันอาจจะ ไม่ใช่ A นะครับมันอาจจะไม่ใช่ A เอ้ยมันอาจจะไม่เป็น C นะครับคือ A มาตรงนี้ละ A B แล้วก็ C จะไปตรงนี้นะครับ จบ E เนี่ยมันจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ยก็ไม่มีใครทราบนะครับซึ่งถ้าจบ E ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาดู ค่อยๆดูเป็นขั้นเป็นตอนเข้าไปนะครับว่าสวิงเนี่ยแต่ละจุดเนี่ย มันทำลายเยอะไหมนะครับผมซึ่งหากว่ามัน จะเบรกออกไปได้น่ะก็ไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวรอมา follow buy ตรงนี้ก็ได้นะครับในมุมมองของผมนะครับซึ่งอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรความรู้ให้เพื่อนๆไปเนาะ แต่นะครับส่วนใหญ่นะครับอย่างที่ผมบอกตอนแรกเนาะว่าถ้ามันทิศทางมันลงมานะครับมันพักตัวแบบเนี้ยมันก็มีสิทธิ์จะร่วงต่อนะครับผมซึ่งอันนี้ผมลบออกนะ เพราะว่าตอนเนี้ยถ้า ออกออเดอร์มันก็ TP ไปแล้วมั้งเนี่ย ก็ เกือบ TP แล้วครับตอนเนี้ย แต่ขึ้นไปก็ TP แต่ว่านะครับ จุดนี้มีอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นปลายสวิงนะครับเพื่อนๆ จุด low ต่ำสุดก็น่าสังเกตการเหมือนกันนะครับ ตรง 26,700 กลมๆเนาะ มันก็เป๊ะดีเนาะตรงนี้นะครับ สงสัยคนซื้อแบบไม่คิดมากอะนะ เอากลมๆไปเลยอย่างเงี้ยครับ <laughs> คนรอซื้อ ตรงนี้ถามว่าลากไส้ไหม ลากไส้ขึ้นไปนะครับ ไหนดูขอดูแป๊บหนึ่งนะ โอ้ลากไส้นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าดูขอดูเป็นรายวันแล้วกันเนาะ ถ้ารายวันเนี่ยเหลือแต่ไส้นะครับผม ภายใน1วันเนี่ยจัดหมดเลยนะครับ โอเคอยู่นะ โอเคอยู่สำหรับ BTC เดี๋ยวลุ้นกันนะครับผมว่า ถ้าเบรกขึ้นอ่ะเดี๋ยวค่อย follow buy อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า กรณีถ้ามันสมมุติว่ามันเบรกลงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับทิศทางมันลงมานะครับ ก็รอเบรกลงมานะครับ ก็จะมีกล่องรออยู่ข้างล่างนะครับผมซึ่งผมก็ตีรออยู่แล้วเนาะ ตรงนี้มันเป็นโซน demand ของ week นะครับ demand คืออะไร demand คือ โซนที่ใช้สังเกตการนะครับ ตรง demand เนี่ย ตรงเนี้ยมีแรงซื้อรออยู่เยอะเลยนะครับ งั้นมันไม่ดันตัวนี้ขึ้นไปได้นะครับ แท่ง imbalance ใหญ่ๆแน่นๆนะครับ อันนี้มองให้เป็น story นะเพื่อนๆมันเหมือนมีรายใหญ่มารอตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนๆหากรายใหญ่ซื้อเสร็จแล้วมันมีคนขายต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ มันก็ยังจะไม่ขึ้นนะเพื่อนนะ มันก็จะมีตรงนี้เป็น เดี๋ยวนะ เอางี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยมีแนวต้านอยู่นะเพื่อนนะ 13,000 โอ้ ตรงนี้เอาหัวที่1ก่อนแล้วกันเนาะ หัวที่1ก่อนนะ4เนี่ยไม่ควรจะเกินนะ ถ้าสวยๆไม่ควรจะเกิน 19798 นะครับ อันนี้แล้วแต่คนนับนะครับ ส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะ ถ้าถอยมาเป็นมันนะครับ ส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะครับว่า1นะครับ ขึ้น1มา2นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็น3นะครับ ตรงยึกยักยึกยักตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่4อยู่เลยนะครับ แต่ตรงเนี้ย4เนี่ยผมเอาไว้แถวๆเนี้ยคือยังไม่ทราบนะครับ ว่ามันจะจบหรือยังนะครับผม ก็ถ้าจบแถวนี้มันก็สวยอยู่ แต่ถ้า สมมติว่า4ลงมาแลบ1นะครับเพื่อน แลบเกินเนี่ยแลบเกินหัว1ลงมาเนี่ย5มันก็ไม่ไปไกลละนะครับ มีสิทธิ์จะอยู่แถวนี้แหละนะครับ แต่ถามว่าขึ้นไหมขึ้นนะครับ ขึ้นแต่มันจะขึ้นอยู่ตรงไหนนะครับ อาจจะ 60,000 ไฮเดิมก็ได้ 6-7 หมื่นไฮเดิมก็ได้นะครับสำหรับ BTC เนี่ยมุมมองจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ไม่น่าเป็นห่วงสำหรับสาย spot นะครับผม สำหรับผมเนี่ยซื้อเก็บอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ คือ มองเป็นจิตวิทยาง่ายๆว่ามันเหมือนเราไปซื้อหุ้นอะไรสักตัวเนี่ยครับเพื่อนๆ ถามว่ามันมีความเสี่ยงมันก็มีนะครับ แต่ถ้าเราซื้อ spot นะครับ มันก็ เสี่ยงไหมก็เสี่ยงนะครับ แต่มันโอกาสที่มันจะเป็นศูนย์เลยเนี่ย อันนั้นต้อง ถ้าหากวกไปรู้เรื่องรู้หน้าเองเนี่ย มันก็ เกิดจะมองเห็นภาพชัดเจนนะครับ ซึ่ง มันเป็นข่าวมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะนะครับ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับสำหรับ altcoin นะครับ แต่ว่า BTC นะครับมันไม่ค่อยวิ่งนะครับ ช่วงนี้ผมมองแล้วมันเหมือนพักตัวอยู่นะครับ แต่อย่าให้มันได้เบรกนะครับ ถ้ามันได้เบรกไม่ว่าขึ้นหรือลงเนี่ย ก็มีลุ้นกันนะ ผมมองอย่างเงี้ยครับ ไม่ขึ้นก็ลง ก็ผมก็บอกไม่ได้เนาะว่ามันจะไปทางไหนนะครับ คือตอนนี้มันเหมือนสู้กันอยู่ระหว่างแรงซื้อกับแรงขายนะครับผม ซึ่งโซนตรงเนี้ยถ้าเรามองจริงๆ โซนประมาณ 29,000 30,000 เนี่ยมันถามว่ามันแข็งอยู่นะ ผมสำหรับผมนะครับ แต่ถ้ามัน จะดูสวยๆอ่ะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าตรงนี้นะครับ ลง A มา B แล้วก็ลงเป็น C ตรงเนี้ยนะครับC มัน จะจบรอบตรงนี้ได้เลยไหมก็ได้นะครับผม แต่ตรงเนี้ย มันตอนแรกมันเหมือนมีแรงซื้อเข้ามาแล้ว แล้วก็มันก็เนี่ยครับเหมือนจะลงแต่มันก็ไม่ลงนะครับ ก็ยึกยักยึกยักนะครับ ต่อสู้กันอยู่เนาะ ซึ่งเนี่ย A ที่ผมตีไว้มันก็ไม่ถึงนะครับ มันก็ทำผลงานข้างบนไม่ได้ก็ อยากจะบอกว่าแรงซื้อก็ไม่ถึงข้างบนทำอะไรไม่ได้ด้วย ตอนนี้ได้แค่รออย่างเดียวครับเพื่อนๆเนี่ยแหละผมก็เลยมาเทรด setup รายวันดูด้วยก็ ฝึกรอนะครับเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมากๆนะครับ มีกำไรก็เดี๋ยวค่อยมาปั้นพอร์ต เอาคอยเอาเคยอะไรก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่การลงทุนเลยนะเพื่อนๆนะมันไม่มีผิดถูกนะครับ เงินก็เป็นของเรานะครับ แต่สำคัญความรู้มันต้องมานะครับ อย่าไปเชื่อใคร 100% นะครับ ขนาดผมวางแผนทุกวันมันก็ยังพลาดได้เลยนะเพื่อนๆเนาะ ยิ่งผมก็เข้าวงการใหม่ด้วย ไม่แนะนำให้ใครมาตามนะครับ มองให้เป็น อีกมุมมองแล้วกันเนาะสำหรับ Cryptueng จะวิเคราะห์ประมาณนี้นะครับ ส่วน Tron Chain เนี่ยผมมองทิศทางมันยังใช้ได้นะครับสำหรับช่วงนี้เนาะเพราะว่า มันเป็นตัวเดียวหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่เป็นตัวเดียวในพอร์ตผมอะนะครับ ในพอร์ตผมเป็นตัวเดียวที่ตอนนี้ยัง ราคาก็ไม่ร่วงมากนะครับ ทั้งที่ Bitcoin หรือตัวอื่นจะเป็น ETH หรือตัวอื่นที่มันลงแรงๆเนี่ย มูลค่ามันหายไปเกิน 50% นะครับ แต่ทอนเนี่ยตอนเนี้ยของผมในพอร์ตตอนนี้มันบวกละนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึง target เนาะ มันยังไม่ถึง TP ผมนะครับ ซึ่งตรงนี้ วันก่อนได้บอกไปแล้วเนาะว่าทอนเนี่ย ช่วงนี้ผมก็เลยอยากนำเสนอทอนเพราะว่า TRX นะครับเพื่อนๆบางคนแล้วจะงงเนาะว่าทอนคืออะไร Tron Chain ก็ชื่อย่อจะเป็น TRX นะครับ ตรงนี้มัน A B C จบ 4 ตรงนี้นะครับแล้วก็ลง 5 ตรงนี้นะครับก็มองว่ามันจบรอบตรงนี้แล้วแหละนะครับมีสิทธิ์นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆมันไม่ได้เหมือน BTC 100% นะครับ BTC ตอนนี้พักตัวนะครับเอาคอยบางตัวก็ไม่เหมือนนะครับผม อย่าง Ethereum ก็ร่วงลงไปเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ คือหน้างานจริงๆนะครับผมจะบอกว่าเงินเข้าตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นนะครับผม อย่างที่ผม backtest เมื่อวานเนาะ อย่างผม backtest ค่าดอลลาร์นะครับ คือดอลลาร์มันร่วงแล้วนะตัวผมก็มาดูทองทองมันน่าจะดีดมันก็ไม่ดีด ยังไงวะ คือมันไม่จำเป็นว่าเงินออกดอลลาร์แล้วมันจะต้องไป เข้าทองอย่างไวเลยไหม นะครับหรือว่าเข้า BTC เลยไหมเนี่ยโดยเฉพาะ BTC เนี่ยผมดูแล้วมันไม่เข้าเลย <laughs> นะครับช่วงนี้นะครับทองยังมีเอฟเฟกต์อยู่นะครับแต่เอฟเฟกต์จริงๆจะเป็นคู่เงิน ตอนนี้กำลัง ทำไปด้วยสังเกตไปด้วยนะครับผมก็เด็กใหม่สำหรับ Day Trade นะครับแต่ spot นี่ผมก็อยู่ประมาณ 4-5 เดือนแล้วแหละเนาะก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับเพราะว่าผมจะบอกก่อนนะครับว่าการ ในช่วงทุกวันนี้หรือว่ากี่ปีก็ตามนะครับมันจะมีนักลงทุน ได้และก็เสีย นะครับแล้วก็ นักวิเคราะห์นะครับนักวิเคราะห์เนี่ยแหละสำคัญเลยนะครับ จะมีทั้งได้ทั้งเสียนะครับในสัดส่วนพอๆกันเลยอาจจะเป็น 50% ด้วยซ้ำนะครับผมคือปีนี้เนี่ยผมอาจจะทายถูกนะครับ แล้วเพื่อนผมอาจจะทายไม่ถูกนะครับแต่ปีหน้าผมอาจจะทายผิดแล้วเพื่อนผมถูก มันจะวนเวียนอะไรประมาณเนี้ยครับมันไม่มีใครถูกตลอดนะครับคือมันไม่มีใครรู้อนาคตนะครับ คือบอกอย่างนี้ จะได้สบายใจกันไปเลย <laughs> นี่แหละผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆมาเครียดกันเนาะ แต่ตัวน่าจับตาดูก็คือเหรียญทอนนะครับช่วงนี้เนี่ย A กำลังมา B ใหญ่นะครับซึ่งตอนเนี้ย A ตรงเนี้ยมันได้ทำ เขาเรียกอะไรนะ ก็ทำผลงานก็เขาเรียกก็ยังผลงานไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ ความจริงถ้าทำได้มันต้องลงมาข้างล่างเลยนะครับส่วนออเดอร์เนี่ยผมตั้งรอนะครับผม เพราะว่าผมมองว่าตอนนี้มันมีสิทธิ์มากๆนะครับที่จะ ทำลงมานะครับ เดี๋ยวนะครับ A นี้นะครับขึ้น B แล้วก็ลงมา C เพื่อเป็นหัว B นะครับ ตัวนี้มีสิทธิ์จะ run trend ขึ้นไปนะครับ แต่บอกก่อนนะครับ เป็นมุมมองวิเคราะห์ของผมเองนะครับ อย่าไปเพิ่งเชื่อใคร 100% นะครับ เอาไปดูเอาไปลองตีลองวาดดูนะครับ ว่า มันจะจริงไหมหรือว่าดูห่างๆอย่างห่วงๆก็ได้ <laughs> นะครับ ว่ามันจะมาอย่างที่ผม บอกหรือเปล่านะครับ ผมเนี่ยมีสิทธิ์จะจบ C แถวตรงนี้นะครับผม ก็ไม่แน่ หรือมันจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ นะครับ เดี๋ยวรอมันเฉลยสัก อาทิตย์2อาทิตย์ก่อนนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากละนะครับผมเป็นห่วงเรื่อง mindset มากกว่านะครับผม ผมจะบอกงี้ครับ คนใหม่ๆเนี่ยจะพยายามหาวิธีการที่มัน เจ๋งนะครับ indicator ที่มันเจ๋งมัน 100% นะครับ ผมจะบอกนะครับว่าช่วงเวลาเนี้ย indicator ตัวนี้อาจจะเจ๋งนะครับ แต่พฤติกรรมคนมันเปลี่ยนตลอด เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราหยุดไปเลยไม่มาทบทวนนะครับ เกี่ยวกับ ตัวช่วยอะไรของเราเนี่ย เกี่ยวกับพฤติกรรมของผมเนี่ย ผมก็จะล้าหลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะไปเรื่อยๆของผมนะครับ ช้าๆนะครับ อาจจะได้พาเล่มงามก็ได้นะครับ ก็หมดเวลานะครับ Cryptueng วันนี้เบาๆคุยสัพเพเหระกันเนาะ อยากให้มีจิตใจที่ดีนะครับ เจริญเจริญกันทุกคนนะครับ Cryptueng สวัสดีครับ